สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมา ส่ง พระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ เพิ่นใหญ่มาอยู่วัดใหม่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขศูนย์สามออกตรงๆเพิ่นก็เลยอยู่วัดเก่าบ่ได้ค่ะเพิ่น คนไปกวนเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยย้าย มาอยู่ หม่องใหม่เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาส่ง พระอาจารย์สายเขมรค่ะ คนก็มาส่ง พระอาจารย์หลายเนาะค่ะ เสียงแว่วแววอยู่ทางนั้น มีคน ให้ แนวทางตัวเลขอยู่บ่ทางนั้นก็มาไปเบิงน้ำกันเนาะค่ะ
ห้าเก้า เดาย่ำใดมันถือเลยนะ ก็ซื้อใดบ่ได้ก็ต้องซื้อนะ
วันนี้พ่อหมอเดาคู่เดียวว่าซั่น
เออผู้เดียว
เอา
เออ
พ่อหมอตัวนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
รอบนี้ส่องไม่ยิ่งหลายเนาะ เพิ่นซุ่มจากมากก็จากมาได้เขามาบ่เถือก เขาจากมาคือหยังนี่แต่ว่าเขามาบ่เถือก
ครับผม
คันผู้บ่เคยมามันสิไกลเลยนะมันสิออกถนนใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้มายากเติบอยู่เนาะพ่อหมอเนาะ
มันทางงอกแงก
แต่เคยมานี่ยังบ่รู้ว่าสิเมียจังใดอยู่ค่ะพ่อ
โอ้
เป็นค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเพิ่งมานะคะ
ยจังว่า อ่าอ่าอ่าตาม อ่า
ตัวเลขของพ่อหมอนี่เป็นตัวเลขที่ได้มาแบบไหนค่ะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณหรือเป็นเลข
เออ ว้าย ฟังแตะว่าเรียกเดาเด้อเนาะ
อ๋อ ให้
คันเออคันเดายามใดมันถึงเลย
ให้ว่าเลขเดา
เรียกเดา
คันว่าเลขเดามันก็ถือ
เดายามใดมันถึงเลยนะ เอาบางหันก็เดาเด้บ่ออกคลิปบ่ได้ เดาแล้วมันก็น่าว่าเขาบนเขาล่างไว้ว่า
คันเดานี่สิถือรอดว่าซั่นพ่อหมอเราว่า
เออ เดาอีกแล้วบัดนี้ ผู้เดียวบ่เดาเพราะสองคู่คือเก่า
งวดนี้คู่เดียว
เออหาเก้า
เอา บ่ให้บนล่างคืองวดก่อนหรอค่ะ
บ่ บ่ให้มันซื้อยาก
อ๋อ
ให้คู่เดียวก็พอหาเก้า
เดียวก็หาเก้าเก้าหาหาหกหกหาตัวซื้อกลับนะ
หาเก้าก็สิไปซื้อไสละบาทนี้
จักแล้วล่ะ
ซื้อหมองมันซื้อได้เนาะพ่อหมอเนาะ
มองใดเขาขายพุ่นแล้วซื้อรถแล้ว สิบ่ยังอยู่บ่ลอตเตอรี่เหรอ
ก็บ่แน่เฮาหาเอาบางหมองอาจสิมีอยู่เนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ
คันสิเอาสองคู่ก็สิให้คือกัน แต่ว่ามันสิไปซื้อได้
ก็ลองไว้
ตัวหนึงมัน
เอาก็
ค่ะ
ลองมาอีกเนาะ
ล่องล่องมาจากตัวหนึงครับพ่อหมอครับ
เอา ศูนย์เก้ากับห้าเก้านี่ละไป
ศูนย์เก้ากับห้าเก้าครับ
เออ สิไปซื้อไสละบัดนี้
โอ้มีแต่เลขงามๆบัดนี้
บอกศูนย์เก้าเด้อ ศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเก้า
เท่านี้
นั่นละ
บ่มีเดาอีก
เดาเท่านี้เดาสองคู่
เดาสองคู่ครับ
เดาสองคู่
เดาสองคู่
งวดเนี่ย
ศูนย์เก้ากับห้าเก้ามาทำใหม่จังยี่ไปซื้อเลย
งวดที่ผ่านมาพ่อหมอให้เดาให้สองคู่เขาทั้งล่างทั้งบน
เขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ก็บ่แน่แล้ว
รอบนี้ก็เดาให้สองคู่ ศูนย์เก้ากับห้าเก้า เอา
เขาทั้งล่างทั้งบนอีกแล้วเนาะงวดนี้ก็ได้พี่น้อง
ไป ซื้อเลย ซื้อเลย มันมันออกคลิปมันก็ถือคือเราละรอบ
คือเก่าแต่งวด
เฮ็ดจังไดก็ออกเนาะค่ะ
เออ
งวดบางนึงบ่ได้ออกคลิปบ่พ่อหมอ
ฝันว่าอันจังซี่นะ ลูกฟุตบอลมาเตะเราเหมือนกันนะเขาว่าเตะตุ้มมันขึ้นพูนลิฟต์เขาจีฟ้าฟาดทั่วมันขึ้นสูงเด้อ เคยเป็นจังซี่เที่ยนึง หมอทำสิย่างไปซื้อเลข เฮียนย่าจิ้ม อยู่ร้านพี่น้องกันละ ที่ไปซื้อศูนย์เก้าเนี่ยฝันว่าได้เตะฟุตบอลนี่ล่ะเขาจีฟ้ารีบรถบานเขียวเบิ้งสูงสูง มันขึ้นสูงปานนี้มีผู้ มาซิมว่า เตะฟุตบอลขึ้นสูงปานนี้มันเกิดเป็นศูนย์กับศูนย์เก้าตัวว่าซั่น ข้าตะคุยกันคนละลืมซื้อเลข
โอ้
บาน ฮอดน้ำมาแรงมาเมื่อคืนว่าเอ้าไปซื้อเลขไปนี่คือลืมซื้อเลขมันจะเลขออกศูนย์เก้ามา
ปาดอันนี้
เอ อ
ฝันแบบเดียวกันอีก
เออแบบเดียวกันนี่ อันนั้นเตะฟุตบอลสูงเอาสีฟ้ารีบรถโอ้ศูนย์เก้ามาอีกแล้ว ศูนย์เก้ากับหาเก้าเด้อ อืม
ศูนย์เก้ากับหาเก้าพี่น้องเอฟ
มือก็หานิ้วนี่เด้มือก็หานิ้วนี่จับฟุตบอล
ซีมาแน่นอนครับ
เตะตุ้มขึ้น เตะตุ้มหาเก้าแล้วเว้ย หาเก้ากับศูนย์เก้า
ฝันย่ำไหนออกย่ำนั่นกันฝันลักษณะนี้
อืม เออคัน
นั่นว่าพ่อหมอ
คันเอาอีหลีมันมาเถือกคันเดามันมาเถือกรถนะ
ครับ
<laughs> ก็มีเดาอีกก็น่าวะ อืมหมอทำวางที่ละ
เอาหมอทำแล้วก็เดาให้แล้ว
หมอทำเนาะค่ะ
อืมหมอทำ
พ่อหมอ
หมอทำนี่ไม่ซื้อป่ะค่ะหรือว่าหมอทำโลดค่ะ
อันแต่ว่าหมอทำก่อนสิว่านี่ ซื้อเลขย่ำใดผู้ เอฟ ซี ทั้งหลายให้ฟังเด้อหมอทำเคยเคยมีคติให้ให้เตือนเตือนไว้หลายเที่ยวแล้วเด้อ คนที่ถือเลขดูดูเบ้าดูเล่นตอนนี้เบ้าตาอันเก่า ต้องมีศรัทธา เออคนเสียเด้มันจังถือเด้
มีศรัทธา
ที่ถือเลขดูดูต้องมีศรัทธา ต้องมีสัจจะความจริงใจ ต่อเจ้าของ เออมีสัจจะบ่มีศรัทธาบ่เพิ่นเคยบอกเพิ่นเคยบอกกัน อันหมอทำแล้วผู้เพิ่นอยู่ภูเขานั่น บ่เห็นตัวเพิ่นดอกผู้เพิ่นอยู่ภูเขานั่น เคยไปเอาน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเจ้ามีเจ้าอยากถือเลขบ่เพิ่นว่าอยากถือ คันอยากถือมี มีศรัทธาบ่เจ้าว่าซั่นมีเนาะหมอทำว่า มีสัจจะบ่มีเนาะ
ห้องน้ำบ่มีน้ำ
มีปัญญาบ่มีบ่หลายเห็นดอก
ครับ
บาดนี้เพิ่นว่าคันมีสามอย่างนี่เจ้าสิถือเลขดู บ่ว่าแต่หมอทำผู้ใดกระทางถ้ามีสามอย่าง มันจะถือเลขว่าเศร้า
ว่าสิไปเข้าห้องน้ำนะ
ว่าจำไว้บางนี่
มีหนึ่ง
หนึ่งศรัทธา
หนึ่งศรัทธา
สองสัจจะ
สองสัจจะ
เออสัจจะคือความจริงใจ
ครับ
เออ แล้วก็อันสุดท้ายคือมีปัญญา
มีปัญญา
มันที่ถือเลขดู เพิ่นบอกจังซั่น
ต้องมีสามอย่างนี่
ต้องมีสามอย่างนี้ จำไว้พวก เอฟ ซี ทั้งหลาย อันนี้คันผู้ใดอยากถือเลขดูต้องต้องฟังความหมอธรรม หมอธรรมที่บอกว่าสามอย่างนี้แน่นอนถือเลขดู
หนึ่งมีสัจจะ
มีศรัทธา
สองมีศรัทธา
อืมมีปัญญา
สามมีปัญญาเนาะครับ
อันละถือเลขดูคำ อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ซุ่มถือเลขหลายๆแต่ก็มีสามอย่างนี่แหละ
ที่แน่ๆคือศรัทธานี่แน่นอนเนาะพ่อหมอเนาะ
เออมีศรัทธา
ถ้ามีศรัทธาแล้วก็มันก็มีความเชื่อมันบ่ล่ะมีความมั่นใจ
เออ เคยเคยรู้จักกับโยมผู้หนึ่งสมัยนั้น ที่ว่าสู่ฟังเด้อ นั่งสมาธินี่ล่ะหมอธรรมนั่งสมาธินั่ง ที่นั่งให้มันว่างซื่อๆดอก แต่ว่าเขาอยู่ในท้องก็บ่มีแล้วมันว่างมันเป็นยามมื้อเช้า
ครับ
เขาให้นั่งสมาธิก่อนเขาจังสิให้ฉันเขา ไปบิณฑบาตมาแล้วละแต่ว่าให้นั่งสักกันเขาว่า เลยนั่งเบิดทุกคนละแต่ว่าทำกับนั่งนั่ง ท้องห้องจอกจอกอยู่มันท้องว่าง ปาน ว่างคักๆก็ มันละเรียกมาบาดนี่ลอยมาไหม ไหลมาสักกลางสิมาหยุดกักต้นนารถ หนึ่งแปดโอ้ยมันแมนอยู่บ่กูไม่หิวเขา มันคือเสียงเลขมากมันมันตัวกันบ่เนาะบาดว่า เอาตัวบ่ตัวก็ต้องบอกว่า โยมเขาเจ้าหลักข้านเขามาหา เขามาข้านมาถือคนพอดีเลย <laughs> ข้านมาถือผู้ใดเลขพอดีนะ
โอ
อาจารย์ว่าท่าน
้
อันได้เลขบ่ว่าท่านเขาที่ตัวกับตัวบ่ได้เขาเป็นพระบัดนี้
ครับ
เขาก็เลย ถามซ้ำนั่นล่ะเขาก็เลยไปหาอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ขุนเนาะตะกี้เนาะเป็นหลายพรรษาก็ไปนะ
ครับ
อาจารย์ได้เลขบ่ว่าท่านค่อยจะมาถามค่อยไปหาอาจารย์แอดผมมันว่างสิ
อ๋อครับ
อันตะกี้อันนี้ชื่อว่าอาจารย์แอด
ครับ
แต่ว่าเป็นหมอธรรมเราซื้อออกมา
ตอนบวชเนาะครับตอนบวชอืม
ตอนบวชนั่นชื่อว่าอาจารย์แอด
ครับ
ลางคนเขาก็เอื้อนอาจารย์สองดาว บาทนี่นั่น บอกเพิ่นอาจารย์ใหญ่เพิ่นบอกว่ามาให้มาถามข่อย ถามถือคนพอดีเลย ได้เลขว่าอาจารย์นั่นสั่นห่วยได้แล้วขันมาถามมึงสิว่าถ้าสิตัวกับตัวบ่ได้ ได้ตัวใดแล้วว่าสั่น เจ้าว่าเจ้าสิซื้อหลายปานใดเจ้าคือมาถามข่อยว่าสั่น ซื้อเป็นล้านก็ได้ว่าสั่นแล้วว่า
อืม
ข่อยสิบอกเจ้า สิบแปดว่า
ตัวเดียวนี่สิ
ตัวเดียวสิบแปด เล่าก็ไปซื้ออีดี โอ้เราซื้อถืออีดีมา
อืม
ออกสิบแปดเลย อืม
เป๊ะเลยเจ
โอ้ตอนท้องว่างๆมันก็มาได้เลขที่ตัวนี่เป็นดอก อืมมันสิเป็นลักษณะที่ละที่บัดทางย้ำมันสิได้บ่ยาก แต่ว่าคันเฮามุ่งมั่นตั้งใจคักหลายหางเที่ยกับแปร
ครับ
อืม หมอธรรมว่ากับจังซี่ละอันแนวทางของหมอธรรมส่วนมากอะหมอธรรมสิบอกแนวทางไปทางธรรมะ
ครับ
ให้เอาเพิงบุญเจ้าของสักก่อน เพิงบุญครูบาอาจารย์สักก่อน ฟังธรรมะดูๆสวดมนต์ดูๆบุญเฮาพ่อละเต็มที่แล้วเด้หรือหรือบ่พ่อเต็มที่มันหลายแล้วเด้ว่าซั่นมันสิถึงเลขดู
ครับ
นั่นล่ะ
ตามหลักเกณฑ์มันจะเป็นจังซั่นติครับ
อืมมันแนวทางเหมือนกัน แนวทางมันต้องปือแบบว่า ให้มีพื้นฐานของบุญซะก่อน
ครับ
อืม ฟังครูบาอาจารย์ ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจังใดแน่ขอใดแน่ใส่บาตรดูดูทำบุญดูดูทานดูดู อ่าบุญเฮาหลายแล้วไปเนาะหลายแล้วเด้บาทนี่ที่ถีกเลขเด้บาทนี่ เป็นท่านได้แนวทางหมอทำอืม อันบุญบ่ท่านหลายกะ บ่ท่านเถือก นะ เอฟซี
มีบุญมีวาสนาบุญ
มีบุญความเลี้ยวหาเก้า
ศูนย์เก้ากับหาเก้าเด้อครับพี่น้องเอฟ
เออโค้งสุดท้ายเลยล่ะไป
ซี ครับ ครับมืออื่นนี่ซ้ำเนาะพ่อหมอเนาะ
ซื้อให้ได้เลยโค้งเดียวนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนี่
ครับศูนย์เก้า
บ่มีอีกแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
หาเก้ากับศูนย์เก้าครับพี่น้องเอฟ
เท่านั้น
ซี ครับเอาขอบคุณพ่อหมอหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ
สองคู่เออ หาเก้ากับศูนย์เก้าได้
จ้ะ ค่ะ นี่คือแนวทางของ หมอธรรมแอ็ดเนาะค่ะ หมอธรรมแอ็ดเพิ่นก็ให้แนวทางมาเพิ่นว่าเพิ่นเดาเอาเนาะค่ะ เพิ่นเดางวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เดาอีกเนาะค่ะ เพิ่นเดาอีกเพิ่นว่า ห้าเก้ากับศูนย์เก้าว่าซั่นค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปหยิบจับ ลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามากก็จังคอยจัดขัดกับพานเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางสองเฮา ก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาถูกหวยรวยเงินในวันที่หนึ่งมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ วันที่หนึ่งเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ถูกหวยรวยเงินกันสุขคนสวัสดีค่ะ